สวัสดีจ้ายายรีขี้บ่นข้าวคั่วอีกแล้วจ้าพี่น้อง เมื่อนี้สิผัดพริกแกงจ้ะ ผัดพริกแกงปลาหมึกนะจ้ะ เจียวกระเทียมเลยจ้ะ พริกแกงจ้ะใส่พริกแกงไปเลย ปลาหมึกจ้ะ ซอสหอยจ้า น้ำตาล ซีอิ๊วเขียวจ้ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง